พุธกลางวันค่ะ ท่านที่เกิดพุธกลางวันนะคะ ดวงประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ท่านระวัง นะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ ไม่ว่าจะเจอบุคคลที่3หรือว่าเป็นรักสามเศร้าก็แล้วแต่นะคะ ช่วงเดือนนี้นะคะ จะเผชิญกับปัญหาจะทุกข์เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะค่ะ บุตรบริวารลูกน้องนะคะ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเชื่อฟัง ไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ บอกแล้วนะคะ ท่านมีความอาจจะอกหักก็ได้ หรือว่าอาจจะรัก ซ้อนซ่อนรักนะคะ ซึ่งทำให้เราเจ็บช้ำมากในช่วง พฤษภาคมนี้นะคะ แต่ด้วยความที่ มีเรื่องไม่ดีเข้ามา มีเรื่องให้เรากลุ้มใจนะคะ เราก็มีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ คุณก็ยังโชคดีนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ยังมีข่าวดี มีคนช่วยเหลือนะคะหยิบยื่น เงิน มาให้เราด้วยนะคะหยิบยื่นเงินนะคะ ก็ยังมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินละกันนะคะ ผู้ใหญ่เมตตานะคะ การงานการเงินดีนะคะ อาจจะมีเรื่อง เศร้านะคะ หรือว่าได้ยินข่าวคราวไม่ดี หรืออาจจะต้องไปงานศพงาน อวมงคลต่างๆนะคะค่ะ การเงินเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ มีการหยิบยื่นนะคะ ถึงแม้ว่าจะเจอเรื่องไม่ดีเรื่องเครียดต่างๆนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ปลายเดือนนะคะของคนเกิดวันพุธกลางวันนะคะ จะโชคดีนะคะ เพราะว่าอะไรที่มันไม่ดีมันได้ผ่านไปแล้วนะคะ เหลือสิ่งดีๆนะคะที่ เราจะได้เจอกันนะคะ หรือว่า ชาววันพุธ จะเคลียร์ทุกอย่างนะคะ จะเคลียร์ทุกอย่างนะคะ ภายในสิ้นเดือนนี้นะคะจะมีไม่ว่าจะมีข่าวดี หรือว่าเรื่องการงานการเงินนะคะ ยกเว้นเรื่องความรักนะคะ ปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ ก็ระวังมีดบาดนะคะ หรือพักผ่อนน้อยนะคะทานน้ำน้อยนะคะค่ะ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองบ้างนะคะ